คุณแม่นะคะจะพาทุกคนไปงาน GUCCI x DORAEMON
เย่
มีเด็กไม่ให้ไปอ่ะ ลูกกำมือนั่นเลยไม่ให้ไป ต้องเกาหัวกระแกกเลย เพราะว่าไปโดนอะไรมา ไปโดน Doraemon ตก
ทึม
น้องว่าไม่ได้ตั้งใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สามเด็กท่องโลก ตอนนี้ต้องแบบเป็นสาวแล้วใช่ไหม
เออ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนหน่อยทุกคนอ่ะ คิดถึงหนูมากเลย วันนี้เขินๆเนาะ อุ๊ยออกกล้องครั้งแรก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคู่กันนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นตากล้องนะ <laughs> คืออยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีภารกิจเป็นภารกิจสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือคุณแม่นะคะจะพาทุกคนไปงาน GUCCI x DORAEMON
เย่
ซึ่ง GUCCI x DORAEMON เนี่ย ความตั้งใจคือไปซื้อ Doraemon อ่ะให้นวาเลย
อืมเหรอ
ไม่ได้อยากได้เลย แต่เพราะว่าแบบนวาชอบ Doraemon
เหรอคุณแม่ไม่ใช่เหรอ
นวาคือเชื่อว่าลูกจะชอบ Doraemon เหมือนเรา
อืม
<laughs> ปกติเนี่ยนวาเนี่ยไม่ได้เป็นคนบ้าแบรนด์เนม แต่ว่าเป็นคนบ้า Doraemon มากกว่า
อืม
<laughs> แล้ว Doraemon เป็นการ์ตูนที่นวาชอบมากที่สุดในชีวิต
ก็ อืม
<laughs> ทำไมนวาไม่มีอารมณ์ร่วมกับหมามาเลยอะลูก นี่ Gucci เขา X Doraemon เลยนะ <sighs> โอเค ต่อค่ะ GUCCI x Doraemon เนี่ยเป็นความ
อืม
พี่หนึ่งไม่อาบน้ำเหรอ จะบอกว่านางเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ พอนางกินนมเสร็จปุ๊บ นางก็จะเป็นอย่างนี้เลย นั่งดูเราทำอะไรกัน แต่เขาจะร้องไห้เฉพาะเวลาที่ท้องเริ่มว่างแล้ว หนูหิวแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะร้องเป็นเวลา คือถึงเวลากินปุ๊บ คือเหมือนมีนาฬิกาอยู่ในท้องอะซึ่งอันนี้นะคะที่มาเปิดคลิปอยู่กับคุณนวาเนี่ย เนื่องจากมีคนดูนะคะ เรียกร้องมาเยอะมากว่าลูกไปไหนนวาไปไหน คือนวาไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> นวาก็อยู่กับเรา ถ้าใครดู story ไอ จี เนี่ยจะเห็นนวาติดตัวอยู่กับมาม่าป๊าป๊าตลอด จะมีแค่ที่เราห่างกันนานที่สุดเลยนะคะ ก็คือสามวันคือช่วงไปภูเก็ตพาพี่ๆพนักงานไปออก ใช่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อย่าอยากคุยแล้ว อยากคุยกับคุณ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ที่ห่างกันมากที่สุดนานที่สุดก็คือสามวันใจจะขาดมาก แล้ว ใช่ไหมน้องวาวก็คิดถึงใช่ไหมลูกตอนนั้นน่ะ เราคิดถึงกันมากเลยใช่ไหมคะตอนหมามาไปภูเก็ตที่ไม่ได้พาเขาไปเพราะว่าตอนแรกจะพาเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากโควิดที่ถ้าทุกคนเห็นตอนนั้นเราใส่ชุด พี พี อี กันแบบว่าป้องกันแน่นหนามากเพราะมันเป็นทริปที่เราจองมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นทริปที่ต้องพาพี่ๆพนักงานไป outing ไม่ได้พาน้องไปเพราะกลัวน้องแบบว่าอันตรายหรือว่ากลัวเรื่องโรคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เขาไปข้างนอกเลยก็เลยจะกักตัวเขา เก็บเขาไว้ที่บ้านอย่างเดียวเลยนะคะ เรื่องโรคเรื่องอะไรไม่กล้าเลยที่จะพาเขาไปข้างนอกเนาะ จะบอกทุกคนว่าถ้าหากว่าอยากเจอน้องนวาทุกๆวันนะคะ ติดตาม ไอ จี น้องนวนัทนะคะ แล้วก็ ไอ จี คุณแม่นะคะ พี่หนึ่งไม่ต้องไปติดตามนะคะ ติดตามแค่เราสองคนพอ ซึ่งเราจะอัปเดตสตอรี่ทุกวันนี่บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ไปก่อนนะ มีเด็กไม่ให้ไปอ่ะ ดูกำมือนั่นเลยไม่ให้ไป ไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บมามาก่อน เขาบอกว่าที่ Gucci Doraemon คนเยอะมากนะคะแล้วที่หนึ่งว่าทุกคนมีวิสัยทัศน์ไหม
มี
เนาะขอชื่นชมทุกคนที่มาซื้อ Doraemon นะคะตื่นเต้น <laughs> อารมณ์ดีจัง
แค่โอ้ยถึงเลยอ่ะโอ้ย
โอ้ยหัวใจเต้นเร็ว
ว้าวว้าว
อุ้ยทำไม Gucci ถึงมีวิสัยทัศน์ขนาดนี้ Doraemon ที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะรู้สึกภูมิใจแทนคนญี่ปุ่นนะคะ ที่วันนี้ Doraemon ได้ไประดับโลกเลย ไปดูกัน
ที่
อืม อันนี้ก็เท่นะ หรือเราจะเป็นอันนี้ หรืออีกอันหนึ่งก็คือสองอัน
<laughs>
ซื้อครบแสนห้าจะได้ voucher แปดพันทำไมเราดูพลุงพลังจังอ่ะ พี่หนึ่งชอบอันไหน
พี่หนึ่งชอบ Doraemon original มากกว่า นี่นะครับคุณเบล
สวัสดีค่ะ มาหาได้นะคะ Gucci สยามพารากอนค่ะ
ใครอยากซื้อกุชชี่เดี๋ยวจะขึ้น contact ไว้ให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้ใจได้ที่สุดแล้วคนนี้
ต้องเกาหัวกระแกกเลย เพราะว่าไปโดนอะไรมา ไปโดน Doraemon ตก
ทึม
น้องว่าไม่ได้ตั้งใจ Doraemon ต้องมีของพิเศษแน่ๆเลยสะกดจิตว่าตอนที่เดินเข้าร้าน พี่หนึ่งเชื่อไหม
<laughs> ไม่เชื่อ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่โดนมานะคะ วันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ในวันนี้
มีอันที่เราจองอีก แต่ไม่มา
ใช่เพราะว่ามันต้องจองอีก เพราะมันยังมีอีกตั้งเยอะเลยนะคะ ที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ยังไม่เข้าไทยนะคะ แล้วเราก็จองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น waiting list นะคะ เรียกได้ว่าคนแย่งกันซื้อมากๆ วันนี้มีดาราหลายคนมาเยอะมากนะคะ เราก็ต้องมาแย่งชิงกันนะคะ แต่ด้วยความที่ความรักของเรากับ Doraemon เนี่ยมันแน่นแฟ้นมาก เพราะฉะนั้นก็จะไม่ยอมใคร <laughs> แล้วก็จะต้องเอามันมาให้ได้นะเราก็เลือกมาแต่สิ่งที่เราชอบนะ ไม่ได้แบบว่าซื้อหมด สวัสดีสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งจะ โทโร่ คนอาจจะเห็นน้องโทโร่นะคะ ขนหายไปหมดแล้วนะคะ น้องกำลังรักษาอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเป็น black skin แล้วก็แบบว่าเป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่เกิด แล้วทำให้น้องเนี่ยตอนนี้ขนร่วงหมดเลยนะคะ นี่เป็นวันสำคัญที่เราเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็เราก็เลยมา unbox GUCCI x DORAEMON นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ให้ทุกคนโฟกัส Gucci นะน้องอินกับ Doraemon นะ <laughs> คืออยากจะบอกว่าเอ่อ <laughs> โอเคโอเคอยากอยากเด่นอยากดังใช่ไหมลูกนะวันนี้นะคะเสียหายไปสองแสนห้าเย
จะแอบมาบอกว่า
้ เอ๊ะใครเชิญแล้วเราเราก็มาอีกอะมาทางครอบครัวอะ
<laughs> มาเรา จริงๆแล้วอ่ะเราสองคนเนี่ยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาอะ
ทำไมอะ
คือเราเฉยๆกับพวกแบรนด์เนมเรามองว่าแบรนด์เนมก็คือของปกติเนี้ย
แต่ใครที่บอกว่าแบรนด์เนมเป็นของสิ้นเปลืองคือก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันของทุกสิ่งบนโลกใบนี้ในสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่เกินตัวเอง
ไม่เกินตัว อ่าข้อดีหนึ่งของแบรนด์เนมคือราคาไม่ตก
ใช
ถึงตก่ก็ตกน้อยมันจะกำไรใช้
คือ ลงทุน ใช่กำไรใช้แล้วก็ลงทุนได้นะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เราชอบนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะซื้ออะไรก็ตามแต่นะคะต้องซื้อในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนใช้อะไรในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนใครแล้วเรามีความสุขก็ใช้ไปเถอะ
ใช่ ที่ผมต้องขอเข้ามาเลยแปลกใจตรงที่ว่าเขาไม่เคยมานั่งรีวิวแบรนด์เนมเลยว่า
อยากให้เปิดกูแบรนด์เนมก็ยังไม่เคยเปิดสักที
อยากให้เปิดกูแบรนด์เนมก็ยังไม่เคยเปิดเพราะว่าเราเราเรายังไม่มีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เคยเห็นนางเป็นแบบนี้กับการที่อยากเหลือเกินกระเฮี้ยนกระหือรือนะวะอยากจะรีวิวรีวิวของที่วันนี้ซื้อมารีวิวอะไร
เออ <laughs>
Doraemon ไงไม่มีเขา Gucci นะภาพเนี้ยหายากมากสำหรับน้องวาว
อย่างที่พี่หนึ่งบอกนะคะว่าคนดูจะ request มาเยอะมากแต่ไว้เดี๋ยวถ้ายังอยากดูจริงๆนะสำหรับไอสิ่งที่เราชอบในการรีวิวก็คือชอบรีวิวของเล่นเราสองคนบ้าของเล่นมากไม่ใช่บ้าของเล่นบ้าการ์ตูนชอบการ์ตูนมากแต่การชอบตัวการ์ตูนแต่ละตัวของเราอ่ะก็จะมีเหตุผลเราอินตั้งแต่เด็กในในสิ่งที่เราเป็นของเราเช่นโดนว่าเองเนี่ยชอบหมีภูกับ Doraemon จะเป็นสองตัวที่ใครที่เป็นเพื่อนกับเราตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ประถมจะรู้เลยว่าเราบ้ามากๆอ่ะรักทุกอย่างที่เป็น Doraemon หมีภูแล้วก็รู้สึกว่าแบบอะไรอะไร Doraemon ก็เสกได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะและตอนนี้นะคะเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะเราได้มาสี่อย่างใช่ไหมทั้งหมดที่เราสั่งไปคือแปดอย่างแต่คอลเลกชันเขามีห้าสิบอย่างเนี่ยว่าเนี่ยอดทนมากๆแล้วนะคะกับการที่ไม่ซื้อห้าสิบอย่างเราก็แบบเลือกในสิ่งที่เราชอบก็พอนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างแทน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 กล่องสวยมากถุงดีมากถุงน้องน้องม่อนนะคะ ว้ายอุ้ยสวยมากถุงเขาสวยมากเลยนะคะ นี่อันแรกเลยเป็นกระเป๋า นี่นะคะ Gucci Doraemon ใบนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น จำไม่ได้นะคะเขามีเยอะมากเลยใช่ไหมแต่ว่าก็เลือกมาแค่ใบเดียวนะคะตอนที่ที่เขาเอามาให้เนี่ยเขาเอามาให้หลายใบมากเลยอันนี้ก็สวยนะคะน้องอันนี้ก็สวยนะคะเราจะต้องมีสตินะคะทุกคนแล้วเราก็ต้องเลือกที่เราชอบที่สุดเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นทำไมถึงเอากลมๆเพราะว่ามันกลมๆอ้วนๆเหมือน Doraemon ดีนะคะไปเราไปอันต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ย แทนแทนรองเท้าแน่เลยนี่เลยนะคะ
อุ้ย
รองเท้า Doraemon นี่ครับ นี่อ่า ไม่ใช่ของหนูรองเท้าไม่ใช่ของหนู <laughs> กัดไม่ได้นะกินก็ไม่ได้ด้วยปะปะไปอยู่ตรงนู้นปะโหลูกกัดรองเท้าไม่ใช่ของโทโร่หรอก พี่หนึ่งช่วยด้วยโทโร่จะเอารองเท้า แทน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 น่ารักไหม
อุ้ย
ไม่เอาไม่น่ารักโทโร่ไม่น่ารักแล้วตอนนี้นี่ไม่ใช่ของโทโร่ไม่เอา อืมจะร้องง่ายแล้วนะโอเคนะคะนี่รองเท้าน่ารักไหม GUCCI x DORAEMON Doraemon ตอน <laughs> อู้ น่ารักมากเลยพี่เฟียสโอ้ย
อันนี้ของน้องวาวหรือของพี่หนึ่ง
ของน้องว่าสิพี่หนึ่งเกี่ยวอะไรล่ะ
อ๋อพี่หนึ่งไม่มีไม่มีสักชิ้นเลย
มีอันนึงพี่หนึ่งดูอยากได้ก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะได้เสื้อเขาอยากใส่คู่นี่เขาแบบ create มากเลยนะคะเป็นกระดิ่งน้องม่อนอะเสื้อตัวนี้จะไม่ยอมซักเลยใส่แล้วก็ไม่ซักเลย
ได้เหรอ
อุ้ย หมวก เฮ้ยน่ารักไหม นี่นะคะหมวกน้องม่อนนะคะถ้าพูดถึงความเป็น Gucci เนี่ยก็ต้องเป็นหมวก bucket นะคะ น่ารักไหมเบสน่ารักไหม พี่หนึ่งน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
โบ
น่ารักค่ะ
พี่เฟียส ก๊อฟ มีความสุขจังเลยทำไมมีความสุขขนาดนี้มีความสุขกว่าซื้อแอร์มงแอร์เมสอะไรอย่างงี้หมดแล้วสำหรับวันนี้ที่ได้ของมาเหลือก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่จะกดได้เลยนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรนะคะพาไปดูบ้านพาไปทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองเม้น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 มาที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะบ๊ายบายไปกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วนะคะพี่หนึ่งกินหมดแล้ว
สี่พันสามสิบสามหมื่นแสนสอง
แสนสอง
เจ้าจริง
นี่นะคะ หนึ่ง ใจไม่ค่อยดี อยากรู้ว่ามันจะอร่อยไหม เราตายตาหลับแล้วได้รู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ